สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามเรื่องราวที่ร้อนแรงสุดๆในชั่วโมงนี้เลยนะครับนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเนี่ยคือการคว้าดับเบิลแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการพลิกนรกนะครับนรกแตกจริงๆครับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นอะไรที่ติดตาสุดๆเลยนะครับเพราะว่าโดนนำไปก่อน สองศูนย์ แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่คุณเนี่ยจะกลับมาคว้าแชมป์แล้วเป็นแชมป์ชนิดที่ว่าลุ้นกันเหนียวสุดๆไปเลยนะครับนั่นก็คือการดวลจุดโทษโอ้โหต้องบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่แต่ประเด็นหลังเกมมีให้ได้ติดตามรวมไปถึงห้าปัจจัยหลักที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ในครั้งนี้ไปครองได้สำเร็จพร้อมกับรับเงินรางวัลเนี่ยสิบหกล้านกว่าบาทไปครองแล้วครับโคตรสะใจเอาจริงๆอ่ะทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับคืออย่างนี้ครับต้องบอกเลยนะว่าเราคงจะต้องมาเริ่มต้นกันด้วยการสรุปภาพรวมแล้วครับลูคัสคริสปิมนี่แม่งล่างทองครับทุกคนฮะโอ้โหไม่รู้จะใช้คำไหนผมต้องบอกเลยครับว่านี่คือสุดยอดนักเตะในการแข่งขันรายการนี้เลยครับคว้าตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์นี้ไปครองได้อย่างสุดยอดนะครับเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าแกเนียนตานะครับและนอกจากนี้ลูคัสคริสปิมยังคว้าตำแหน่งดาวซันโวแล้วครับร่วมกับลีโออาตูของคองอันอานอยไปด้วยนะครับคือทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งฟรีคิกเทพโอ้โหเอาไปเถอะนะครับส่วนฉัตรชัยบุตรพรหมครับคว้าตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์มาครองได้อีกด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มการเล่นแบบนี้เซฟสามจุดโทษและยังมีเซฟในเกมอีกก็ต้องยอมเขาจริงๆนะว่าบอยสายฟ้านี่ของแท้ของจริงนะครับหลังเกมการแข่งขันที่คว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วครับ ท่านประธานสโมสรนะครับคุณเนวินชิดชอบเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะว่ามันเป็นเกมแบบสุดมันนะครับมันเดือดจริงๆมันไม่ได้เดือดธรรมดานะครับฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยเซฟสามจากห้าจุดโทษเนี่ยนะครับในการดวลลูกโทษตัดสิน บุรีรัมย์คว้าเงินรางวัลเนี่ย ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายทั้งทั้งที่โดนนำไปก่อน สองศูนย์ เนี่ยตอนนั้นคงไม่มีใครคิดว่าจะพลิกนรกกลับมาได้นะครับคุณเนวินว่าอย่างนี้ครับกูแชมป์อาเซียนขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอบคุณแฟนไทยลีกทุกคนวันนี้เราทำสำเร็จด้วยพลังของแฟนๆทุกคนขอบคุณผู้เล่นทุกคนขอบคุณที่สู้สุดหัวใจเพื่อแฟนๆและเพื่อไทยลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ต้องบอกนะครับว่าคุณเนวินก็ยังบอกอีกว่า วันนี้ฟ้าฝนเนี่ยไม่เป็นใจสนามเป็นปัญหาโชคดีที่กลับมาได้จนเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนฝากถึงเมืองทองถ้าคิดว่าล้า ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ได้รู้กัน โอ้โห เมืองทองบุรีรัมย์เจอกันมันจริงๆครับคือนอกเหนือจากคว้าดับเบิลแชมป์ไปแล้วตอนนี้ส่งสารไปยังทริปเปิลแชมป์แล้วนะครับโอ้โหในการเจอกับเมืองทองไม่รู้แล้วครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ตอนนี้มันเดือดตั้งแต่เกมจะเริ่มแล้วนะครับโอ้โหเอาเอาและนอกเหนือจาก เอฟ เอ ครับก็ยังมีรีโวครับรออยู่ด้วยแต่ฮีโร่ของเกมนี้ก็คงจะต้องยกให้กับบอยฉัตรชัยบุตรพรหมละครับโอ้โหกับลีลาการเซฟสามจุดโทษนะ ไม่ธรรมดานะทุกคนนะโอ้เจ้าตัวบอกว่ามันมหัศจรรย์มากไม่รู้คืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่ามันดีใจมากจนพูดไม่ออกแต่มัน ผมมั่นใจเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเราจะชนะจุดโทษเพราะว่าถ้าเราแพ้มันต้องแพ้ไปแล้วตั้งแต่ในเกมขอบคุณสามอย่างเลยนะตั้งแต่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมาเจ้าตัวก็ยังพูดอยู่นะว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องขอบคุณเลยนะคุณเนวินแม่กรุณาเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลไม่อย่างนั้นผมคงทำงานแบบนี้ออกมาไม่ได้อย่าลืมว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมใหญ่ต้องการความสำเร็จมันเป็นอะไรที่กดดันอยู่แล้วแต่สามสิ่งนี้ทำให้ผมสู้จนมีวันนี้นั่นเองนะครับโอ้โหก็ต้องยอมรับแหละเซฟแต่ละลูกคือทีเด็ดสุดๆนะครับสำหรับบอยฉัตรชัยเกมเนี้ยต้องยอมเขาด้วยอีกหนึ่งคนว่าเป็นคนที่สามารถทำให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์ได้สามเซฟจุดโทษไม่ธรรมดานะโคตรโหดนะครับแล้วมาดูครับห้าสาเหตุที่บุรีรัมย์กลับมาคว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้อย่างแรกเลยครับข้อแรกเนี่ยผมยกให้กับความเป็นหัวใจนักสู้ของทีมบุรีรัมย์อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะว่าโดนไปหนึ่งโดนไปสองนี่มันสถานนะแล้วมันจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับทุกคนฮะในการที่คุณเนี่ยจะตีเสมอได้แต่โอเคแหละนะครับคุณมาเหลือสิบนาทีสุดท้ายความเป็นนักสู้นะครับคุณไม่ถดถอยจริงๆแล้วซูดเนี่ยมาเบิกประตูแห่งความหวังให้กับบุรีรัมย์ได้เป็นหนึ่งประตูต่อสองพอหลังจากนั้นมาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยครับว่าบุรีรัมย์คิดอย่างเดียวเอาประตูตีเสมอให้ได้แล้วมันเหมือนกับว่ามันจะไม่เสมอต้องพูดอย่างนี้มันเหมือนกับว่ามันจะแพ้อยู่แล้วนาทีที่เก้าสิบบวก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 แปดไปแล้วนะครับคืออันเนี้ยต้องยอมรับจริงๆว่าโอ้โหผีจับยัดครับคริสปิมยิงแบบฟรีคิกแบบมหาเทพอะ คือมันสวยกว่านี้มันไม่ได้แล้วอะอันนี้มันสวยที่สุดแล้วผมไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าสวยกี่คำมันถึงจะพอกับจังหวะการยิงฟรีคิกตรงนี้เนี่ยความเป็นหัวใจนักสู้ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆในช่วงต่อเวลาก็ยังมายิงขึ้นนำ สามสอง โอ้โหต้องยอมรับจริงๆครับว่าอันนี้แหละเลือดนักสู้ของแท้คือคนที่เข้าไปดูฟุตบอลเขาต้องการ passion แบบนี้เขาต้องอยากดูบอลแบบนี้อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเสียไปดูในเกมนี้หรือแม้กระทั่งคุณดูออนไลน์เนี่ยแม่งก็โคตรคุ้มโคตรมันโอ้โหต้องยอมใจจริงนะฮะอันเนี้ยคือความเป็นหัวใจนักสู้ของบุรีรัมย์สาเหตุที่เขาเป็นแชมป์เลยนะสองสภาพร่างกายสภาพร่างกายเนี่ยไม่ต้องเทียบกับใครเอาเทียบกับตัวเองนี่คือนัดที่ห้าสิบเก้านะเหลืออีกสองนัดจะเป็นหกสิบเอ็ดนัดสภาพร่างกายนักเตะบุรีรัมย์นี่โคตรคนเหล็กผมบอกได้เลยครับว่าโคตรคนเหล็กอันเนี้ยต้องยอมใจนะครับว่าสภาพร่างกายเขาดูแลนักเตะยังไงเขามีวิธีการรักษาสภาพนักเตะยังไง Recovery ยังไงอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทางด้านของบุรีรัมย์เชี่ยวชาญและชำนาญนะครับที่จะทำให้นักเตะเนี่ยอยู่ใน condition ที่เล่นได้ตลอดดูเวียดนามสิอ่ะนะครับเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยจังหวะเข้าจังหวะอะไรนะครับท้ายๆเกมไม่ไหวแล้วสู้บุรีรัมย์ไม่ได้นะครับแต่โอเคแหละก็ได้ประตูตีเสมอไงนะและสามครับนักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์สร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริงคุณจะเห็นเลยครับปีเตอร์ซูดเนี่ยทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับและสามารถที่จะทำประตูได้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเสียจุดโทษแต่เขาสร้างความแตกต่างในเกมได้นะครับและอีกคนหนึ่งก็คือลูคัสคริสปิมล่างทองคริสปิมแม่งล่างทองครับทุกคนอยากจะอวยยศอยากจะติดดาวให้กับสิบดาวไปเลยนะครับบั้งเพิ่มอีกแปดบั้งนะฮะคือถ้าเป็นยศทหารก็ไม่ใช่นายพลแล้วต้องเป็นยศแบบนาวาจักรวาลเอกไปแล้วอะครับคือเลยนายพลไปแล้วนะโอ้โหสุดๆไปเลยคือต้องยอมรับจริงๆเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่แกเลี้ยงไปอ่ะโหปอดเหล็กมากที่ได้จุดโทษอ่ะจำได้ไหมเออเลี้ยงไปแล้วได้จุดโทษไอ้จังหวะนั้นเลี้ยงไปผมยังช็อกเลยคริสปิมมึงเลี้ยงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยมึงไม่ธรรมดานะเอออันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่านักเตะต่างชาติสร้างความแตกต่างได้สี่ครับปัจจัยนี้ก็สำคัญเชื่อถือได้เมื่อได้จุดโทษอันเนี้ยต้องยอมรับจริงๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่บิโซลี่ยิงจุดโทษหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่บุรีรัมย์ได้จุดโทษมักจะไม่ค่อยพลาดในเกมเนี่ยโอ้โหเจ็ดครั้งอ่ะแกไม่พลาดเลยอ่ะอันเนี้ยคือปัจจัยสำคัญมีโอกาสเขาทำได้มีโอกาสต้องทำให้ได้ครับอย่างนั้นเนี่ยโมเมนตัมของเกมมันจะเปลี่ยนนะครับและปัจจัยสุดท้ายสาเหตุสุดท้ายที่ผมมองเลยนะฮะทำไมบุรีรัมย์ถึงเป็นแชมป์ต้องยกให้เขาครับบอยสายฟ้านี่คือแฮตทริกในการเซฟจุดโทษไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับในการที่คุณเป็นผู้รักษาประตูทีมคว้าแชมป์และคุณลงรายการนี้ทั้งทัวร์นาเมนต์และคุณสามารถที่จะเซฟ จุดโทษในนัดชิงชนะเลิศได้สามประตูจากห้าคนนะครับบอยสายฟ้าครับนี่คือดีลที่โคตรคุ้มค่าตอนแรกผมจำได้เลยย้ายมาก็คงจะไม่มีใครมองหรอกครับว่านี่คือดีลที่มันจะไป สร้างสร้างมูลค่าให้กับบุรีรัมย์ตรงไหนต้องพูดอย่างนี้นะเขาไม่ได้มาอยู่ในยุคที่เขาจะสร้างมูลค่าให้กับบุรีรัมย์ขนาดนั้นแต่วันนี้เขาพิสูจน์แล้วครับการที่เขามาอยู่บุรีรัมย์เนี่ยแม่งโคตรคุ้มค่านะครับเอาแค่นัดนี้นัดเดียวเอานัดเดียวเลยนะก็คุ้มแล้วสิบหกล้านครับนัดเดียวครับบอยฉัตรชัยเอาเงินสิบหกล้านให้กับลุงเนวินกับป้าต่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้และที่สำคัญผมว่าเขาก็น่าจะอยู่ที่นี่ยาวๆอีกสบายสบายไม่มีปัญหาหลังจากนี้ขอแค่อย่างเดียวสำหรับบอยสายฟ้าอย่าไลฟ์ถึงตีสี่แค่นั้นเลยชาวเน็ตฝากมาอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับยังไงดีใจกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ